มา สวัสดีครับ ก็วันนี้ครับผมก็มาอยู่กับเกม Sword Art Online Unless Blading นะครับผม ก็ถามว่าทำไมผมถึงทำเกมนี้ก็เพราะว่าคือเล่นแต่ Minecraft มันก็เบื่อใช่ไหมล่ะนะครับ ก็อยากเล่นเกมอื่นบ้างนะครับ ก็ผมก็คิดเกมอะไรไม่ออกก็เลยมาจบที่เกมนี้นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมเกี่ยวกับแบบ ต่อสู้นะครับ ต่อสู้กับ monster นะครับผม ซึ่งก็ตามในเรื่อง Sword Art Online นั่นแหละนะครับ ซึ่งก็เกมนี้ก็เป็นเกมแนวแบบคล้ายๆโปเกมอนแบบโปเกมอนอ่ะคล้ายๆโปเกมอนสมัยก่อนอ่ะนะครับ ที่แบบกดใช้ skill แล้วก็กดตีนู่นนี่นั่นนะครับ ก็เป็น turn แต่ละ turn อะไรประมาณนั้นอ่ะนะครับ จะเป็นประมาณนั้นนะครับ เกมก็จะคล้ายๆกันนะ แต่ว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แต่วันนี้ครับผมก็จะไม่ได้มาเล่นให้ดูนะครับ แต่ว่าผมจะมาเปิด Gacha นะครับผมซึ่งเกมนี้ใช่มันมี Gacha ด้วยครับ มันเป็นเกมคล้ายๆ Dragon Ball Dokkan Battle นะครับ หรือว่า Dragon Ball Legends อะไรพวกนั้นที่แบบมีตัวเปิด Gacha แล้วเอาตัวละครไปสู้อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนั้นครับ แต่ว่าเกมนี้ผมก็เพิ่งเล่นได้ประมาณ 2-3 เดือนนะครับ ผมไม่ได้แบบเล่นมาแบบเป็นปีแล้วนะครับ ยังไม่โหดอะไรประมาณนั้นนะครับ ถึง rank จะ 86 ข้างบนนะครับ แต่ว่า ก็ตัวก็ยังไม่โหดเท่าไหร่นะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า Gacha ที่เราจะมาเปิดในวันนี้ก็จะเป็น Gacha แบบเป็นตั๋วนะครับ ใช้ตั๋วเปิด ซึ่งก็ตั๋วนี้ก็ใช้เปิดการันตี 4 ดาวนะครับ 1 ตัวนะครับผม ซึ่งผมมี 6 ใบก็ได้ 6 ตัวนะครับ ซึ่งก็ใบ การันตีนี่จะแจก login รายวันนะครับ 7 วัน ซึ่งจริงๆมันมี 7 ใบเว้ย แต่ผมเปิดไปแล้ว ใบหนึ่งครับ ก็เกลือนะครับ <laughs> ก็เกลือ นะครับ มา ซึ่ง Gacha ก็อยู่นี่ครับ อยู่ตรงนี้เลย นี่ตรงเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ ไปกดเข้าไปเลยนะครับผม นี่ก็จะมี Gacha ให้เลือกหลายอย่างเลยครับ แต่ซึ่งเราจะมาเปิดบัตรตรงนี้นะครับ นี่ อันนี้นะครับผม ซึ่งตัวละครที่หน้าปกนี่ผมหวังหรือเปล่า เอาจริงๆก็มีหวังเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้หวังอะไรมากขนาดนั้น เพราะว่าผมรู้ดวงของผมดีนะครับ รู้ตัวผมดีว่าผมจะได้หรือไม่ได้นะครับ <laughs> มา ซึ่งใครก็ยังไม่เคยโหลดเกมนี้ก็ไปโหลดได้นะครับ ก็ผมไม่รู้จะอธิบายเกี่ยวกับเกมนี้ยังไง ก็ลองไปโหลดเล่นดูเอาเองแล้วกันนะครับ ผมจะมาเปิด Gacha ให้ดูเฉยๆ ก็ถามว่าผมจะเล่นให้ดูหรือเปล่านะครับ ก็อาจจะไม่เล่นนะ อาจจะเป็นมีแต่คลิปเปิด Gacha ให้ดูนะครับ คลิปเปิด Gacha ก็น่าจะมี 2 เกมนะมั้ง ก็น่าจะมีดราก้อนบอลกับเกม Sword Art Online นี่แหละนะครับ มา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียในนาฬิกานะครับผม เราจะเปิดกันเลยนะครับ ซึ่งก็แอนิเมชัน Gacha มันจะมี หลายแบบนะครับ ก็ อยากรู้ว่ามีแบบไหนบ้างก็ไปหาดูช่องอื่นเอา หรือว่าไปหาโหลดเกมมาเล่นเองนะครับ ผมจะไม่อธิบายอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าผมมาเปิด Gacha เฉยๆนะครับผม เอาตามตรงก็ผมก็อธิบายไม่เก่ง อธิบายไม่ถูกนั่นแหละนะครับ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงอะนะ มาเปิดกันเลยดีกว่า เสียเวลามากแล้ว มา เปิดทีละใบดีกว่า เปิดทีละใบดีกว่านะครับ เปิดทีละใบดีกว่า ผมจะไม่เปิดแบบรวดเดียว6ใบนะครับ เปิดทีละใบดีกว่านะครับผม มา ใบแรกครับผม จะได้ตัวอะไรหรือเปล่า จะได้ตัวอะไรหรือเปล่าคืออะไรวะ จะได้ตัวดีหรือเปล่า ประมาณนั้น
お待たせいたしました。何回をご利用でしょう。
อ่ะ เนี่ย เห็นไหมตรง เห็นตรงคำว่าทัชสกรีนไหม มันจะมี3สีนะครับ สีม่วง สีฟ้า แล้วก็สีน้ำตาลนะครับผม สีฟ้ากับสีม่วงนี่น่าจะของดีนะครับ ซึ่งตัวที่ผมหวังอยู่ก็จะเป็นตัว
かしこまりました。
หน้าปกคลิปนะครับ มี2 ตัวที่ผมอยากได้นะครับ
システムコール、Generate Aerial。
ผมอยากได้ไม่ได้เอามาเล่นนะ ผมอยากได้ รูปปอยเปอร์มัน
Burst Element。
นะครับผม นี่ การันตีนะครับ ไม่ต้องไปหวังอะไรมากครับ ไม่ต้องไปลุ้นว่าเฮ้ยจะได้หรือเปล่า มันเป็นตัวการันตีครับ ได้อยู่แล้วนะ ได้ตัวใหม่ก็ถือว่า เฮ้ย ตัวใหม่ว่ะ
エンハンスアーマメント。はあ。人界の平和は私が守る。やあ。整合騎士をなめないでね。
เช็ดเค ท่าโคตรเท่
悪いけど手を抜くわけにはいかないのよ。
ตัวนี้หลายคนถ้าที่ดูตัวออนไลน์อาจจะงงนะครับ ที่ไม่เล่นเกมนี้นะ อาจจะงงว่า
整合騎士をなめないでね。
ไอ้นี่ คือใครนะครับ มันเป็นตัวละครในเกม ตัวละครเสริมในเกมนะครับ ซึ่งก็อยู่ใน Underworld เป็นตัวละครชื่อว่า Edis นะครับผม นี่ แล้วผมก็ได้มันมา ซึ่งก็ธาตุอะไรก็ไม่รู้ ธาตุมืดนะครับ เกมนี้มันจะแบ่งเป็นธาตุแต่ละธาตุนะครับผมก็จะมีธาตุมืด ธาตุแสง ไร้ธาตุ ธาตุลม ธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุดิน นะครับ ประมาณนี้มี7ธาตุประมาณนั้นนะครับ มาตัวแรกผมก็ได้ตัวใหม่เลยไม่รู้ว่ามันโหดหรือเปล่านะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะ ใครที่ดูเกมนี้ก็คอมเมนต์มาได้ว่าตัวนี้ ตัวไหนโหด ไม่โหดก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ ผมจะได้รู้ด้วย เพราะผม ยังไม่รู้เกี่ยวกับเกมนี้มาก นะครับ มา <laughs> ตัวต่อไปนะครับ มา ไม่รู้ว่าจะได้ตัวอะไรหรือเปล่า จะได้ไม่รู้จะได้ตัวนับปกคลิปหรือเปล่าเนี่ยผมอยากได้มากเลยนะ
お待たせいたしま
มันมีนะ มันมีในนี้อยู่นะครับ ผมไปเลื่อนหาดูรายชื่อมันแล้ว มันมีใน Gacha นี้อยู่นะครับ
System call。
มีประมาณ
Generate Aerial Element。
124 ตัว มั้งประมาณนั้น
Burst Element。
ตอนกลางคืนหน่อย ไม่ตอนกลางคืนสวยงามครับผม เฮ้ย ตัวใหม่อีกแล้วเหรออ๋อตัวนี้เคยเห็น
僕が守ってみせる。
คนอื่นรีวิวอยู่นะครับ
やあ、
ก็เขาบอกว่ามันดีใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน
飛べ、双翼。
<laughs> ธาตุน้ำหรือเปล่า หรือว่าธาตุลมวะ
はあ、
น่าจะธาตุลมนะครับ เป็น skill ลม ใช่เลยแหละ สีเขียวอย่างนี้น่าจะธาตุลม
弱虫なんて言わせない。
หรือเปล่าวะ มาได้ตัวใหม่อีกแล้ว เอ้าไร้ธาตุเหรอ อ๋อ เป็นตัวไร้ธาตุครับ ผมไม่รู้ไง ผมลืม โทษที ไม่เสียเวลา ตัวต่อไปเลย อีก4ใบครับ อีก4ใบ ไม่รู้ผมจะได้หรือเปล่านะครับ <laughs> เอ้ย ขอตัวดีๆหน่อยเถอะ คือผมอยากได้ธาตุลมมาก
お待たせいたしました。
นะครับ
何階をご利用でしょうか。
หินธาตุลมผมมี 800กว่า <laughs> ไม่ได้ใช้สักที
かしこまりました。
มันจะมีหินอัพอยู่อ่ะ หินอัพตัวละครอ่ะ limit break นะครับ
Generate Aerial Element。
ผมมี 800กว่าอันอ่ะ มันใช้แค่400แต่ผมมี800กว่า
Burst Element。
เออ เออ ตอน เออ เออ เออ
Surprise, motherfucker.
โอ้โห
決めてやる。で、次はドイツが相手だ。必ず乗り越えてみせる。
เอาตามตรงนะ ผมไม่อยากได้มันเลย <laughs> ผมไม่อยากได้มันเลยนะครับ ผมไม่อยากได้ไอ้คิริโตะ GGO เลย กันเกลออนไลน์เนี่ย อีก3ใบ เอายังไงนะครับ เปิดไปดีครับ รออะไร มาทำไมวะ ผมไม่อยากได้มันเลยนะ ผมอาจจะไม่อัพมันเลยก็ได้นะเมื่อกี้
お待たせいたしました。
ผมอาจจะปล่อยมันล้างไว้อย่างนั้นแหละนะครับ
何階をご利用でしょうか。
ถามว่ามันดีไหมผมก็ไม่รู้ดิ
かしこまり。
ผมไม่เห็นคนอื่นแบบ
System
เล่นกันเลย ผมก็เลยแบบ
Generate Aerial Element。
คิดว่ามันเป็นตัวไม่ค่อยดีนะครับ
Burst Element。
เออ จุดโคตรเล็กเลยเอาเข้าไป เออ ตอนเช้า เออ เออ อุ้ย ตัวใหม่อีกแล้ว
始める。
เออ
行く。はっ。覚悟して。思ったより柔らかかった。私はあなたを通さないためにここにいます。
มา2ใบสุดท้ายมาเปิดไปนะครับ เฮ้ย
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
เออ
かしこまりました。
System Call หรือไป
System Generate Aerial Element。
バーストエレメント。
อือหือ ทำไมไม่มีตอนกลางคืนเลยไม่มีแต่ตอนเย็นนี่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
見守っててください。
เฮ้ย
私、やります。受けてみなさい。絶対に諦めない。はあ。まだまだ。はあ。鍛錬の成果ですね。強くなりたい。
เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ <laughs> นะครับ ไม่เคยเห็นหรือว่ามันอาจจะเป็นตัวเก่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ มารอบสุดท้ายละ
お待たせいたしました。
คงไม่ได้หรอกนะครับ
何階をご利用でしょうか。
ไม่ได้ทัดลมสักตัวเลยได้ไง
かしこまりました。
เฮ
システムコール、
้ย System Call หรือ
Generate Aerial Element。
Generatoria Elemento ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่า พูดมั่ว
バーストエレメント。
อือหือ อืม เออ ตัวอะไร
システムコール。
อาซึนะครับผม เอ้ย อาซึนะนี้
私のこの技、
ธาตุอะไรวะ
受けてみなさい。はあ。
ดีไหมตัวนี้ เฮ้ย แต่เอฟเฟกต์สวยดีนะ
何度でも倒してみせるわ。キリト君。
อาซึนะธาตุแสงงั้นหรือ ดีไหมตัวนี้ ดีไหม ดีไหม ถามก่อน แต่ละตัวดีไม่ดีคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมบอกแค่นี้นะครับผมบอกแล้วนะว่าคอมเมนต์มาได้นะครับ มาเปิดอันนี้บ้าง เนี่ย 11 ตัวเนี่ยไม่รู้จะได้หรือเปล่า มันไม่การันตีด้วย
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。かしこまり。
ข้ามเลยแล้วกัน
バーストエレメント。
สคิปเลยเนี่ย อันนี้สคิปไปเลยเนี่ย เออ เรียบร้อย <laughs> มา ตอนนี้ก็เปิดเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ถือว่าไม่เกลือสักครั้งเลยครับ ที่ไม่เกลือนี่หมายถึงได้ตัวใหม่ทุกตัวนะครับ ที่ผมยังไม่เคยมีนะครับผม ถ้าได้ตัวซ้ำอ่ะ มันจะไม่ไอ มีแบบอะไรนะ แอนิเมชันท่าไม่ตายให้ดูนะครับ มันจะเป็นตัวละครเลยนะครับ ผมขอบอกก่อนว่าตอนนี้ครับ วันนี้วันที่ 31 มกรานะครับผมวันที่ผมอัดนะแต่ผมไม่รู้จะลงวันไหนนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีนะครับ ก็เป็นวันที่ 31 มกราตอนนี้ก็เกม Sword Art Online Alice Bleeding เนี่ยกำลังจับมือกับกำลัง collab กับIdol Master นะครับผมเท่าที่ผมรู้นะ เป็น Idol Master ไม่รู้ว่าเป็นเกมหรือเป็นเมะนะครับ ผมไม่เคยดูนะครับ แต่ว่ากิจกรรม collab กับ Idol Master เนี่ย มันกำลังจะมานะครับ ภายในวันนี้ที่ผมอัดนะครับผมจะมาตอนเที่ยงตรงนะครับ มาตอนเที่ยงตรง ใครชอบ Idol Master กับ Sword Art Online นะครับ ก็รีบโหลดเกมนี้ซะ <laughs> นะครับ ถือว่าผมโปรโมทให้แล้วกันนะครับ เกมนี้ก็ คลายเครียดดีครับผ่อนคลายครับ ผมไม่เคยหัวร้อนจากเกมนี้เลยเอาจริงๆไหม <laughs> ผมไม่เคยที่หัวร้อนเนี่ย ผมหัวร้อนกับกาชามากกว่านะครับ ไม่เคยหัวร้อนกับการสู้นะครับ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ นั่นแหละนะฮะเนี่ย
神様なんかじゃないって言っても、
ให้ดูทีมสักนิดนึงอ่ะดูทีมอันนี้ทีมธาตุมืดนะครับไม่มีอะไรมากก็ตัวกากๆตัวโง่ๆนะครับผม
みんな分かってくれないのよね。
<laughs> ก็ไม่โง่หรอกนะครับ ตัวดีอยู่นะครับผมตัวดีอยู่ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ที่เห็นแบบเนี้ยเหมือนโหดนะ แต่ว่า ตัวก็มีนิดเดียวนะครับ จริงๆตัวมีเยอะแหละ แต่ว่าไม่มีหินอัพนะครับ <laughs> ไม่มีหินอัพ หินหมด โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมีกาชาไหนมาอีก ผมก็จะมาเปิดให้ดูอีกนะครับ ประมาณนั้น แต่กาชาไหนเป็นกาชาใหม่แล้วผมไม่มีเพชรผมก็จะไม่เปิดนะครับ แต่กาชาไหนที่ผมมีเพชรพร้อมผมก็จะเปิดนะครับเนี่ย อย่างเช่นกาชา Idol Master ที่กำลังมาเนี่ยอ้าว อย่างเช่นกาชา Idol Master ที่กำลังมานะครับ ผมเพชรผมไม่พร้อมเห็นไหมมีแค่127เพชรเอง เปิดได้แค่ครั้งเดียว นะครับ <laughs> ผมต้องเก็บให้ถึงประมาณ500กว่าเพชรก่อนนะครับ ผมถึงจะพร้อมเปิดจริงๆนะครับ กาชาไหน มันเป็นอะไรเนี่ยฮะ กาชาไหนที่ผมไม่พร้อมก็ผมก็ยังไม่ลงแล้วกันนะครับผมก็จะลงเก็บอื่นแทนนะ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้กันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมถ้าใครอยากโหลดเกมนี้ก็ไปสามารถไปโหลดได้ที่ Play Store หรือว่าลิงก์ใต้คลิปด้านล่างผมได้เลยนะครับผมถ้าไม่อยากพลาดคลิปผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยครับเพื่อแจ้งเตือนว่าคลิปผมมาแล้วนะครับผมโอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้า see you again บ๊ายบายครับ
飾らない言葉だけが強く結ばれてる。またつまずいて転がって、それでも砕けない魂の色は。